แม่จะไปพอดีเนี่ยมาไงกันเนี่ย เรียกโอ้โหกว่าจะมา ก้นมามืดแม่เลยนะเห็นไหม อ่าเก้ง ไอ้เก้งอ่ะ รับแม่นด้วย อ่าพ่อด่าง พอแล้วเราว่าเรากินแล้วนะเนี่ยเรากินแล้วนะเนี่ย ให้น้องกิน เดี๋ยวรถแม่ล้มอีก เอาเอา ไอ้ด่าง ยัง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  อุ้ยลูกอยู่นี่ เรื่องลูกอยู่นี่ ไปบอกให้น้องกิน ไอ้ด่างอ่ะ อืมกินกันแล้วเนี่ยแย่งน้องทำไม ไหนเสื้อไอ้ดำลูกอยู่ไหนเที่ยงร้อง อ่ะ ไอ้เก้งโยนให้แล้วไม่ใช่เหรอเก้ง มึงเอาไปไว้ไหนฮะไวแท้ อันเดียวลูกเอาอันเดียว เอาทุ่งเดียวพอ เอาทุ่งเดียวพอ เลยเก้งข้าไปให้ลูกเสี่ยงลูกร้องเมื่อกี้เนี่ย มึงช่วยกันเลี้ยงดีจังเลยนะ ไอ้เก้งเอาข้าวไปให้ลูกเหรอเมื่อกี้เนี่ย ช่วยดำเลี้ยงลูกกันดีจังเลย ไม่เสี่ยงลูกร้องตรงไหนมันย้ายไปไว้ตรงไหนแล้วเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะ คาบวิ่งไปให้ลูกกับไอ้ดำเออ เป็นพ่อรวมกันหมดเลยเนาะ ยัง ลูกเขาไม่อิ่มเลย เขาแย้ง อ่ะ อย่าอย่าพอเลยดัง ให้น้องกิน เอาลูกอ่ะ อย่านะให้น้องกินน้องกินนี่ไม่อิ่มเนี่ย ตัวเล็กกว่าข้าว โอ้กินด้วยเก้งอ่ะ คาบถุงแรกเอาไปให้ลูกไอ้ดำ เออ ก็รักลูกกันดีเนี่ยช่วยกันเลี้ยงตายแล้ว ว่าแล้วเสี่ยงลูกมาหรอ มาข้อไม่เอาไม่ เอาเอา แล้วแต่พวกท่าน ไอ้พวกนี้กินอย่างเดียวไม่เห็นไอ้เสื้อไอ้ด่างไม่เห็นช่วยเลี้ยงลูกกันเลย ฮะ นายไม่ช่วยดำเลี้ยงลูกกันเลย กินข้าวลูกเร็วๆแม่จะไปแล้วเดี๋ยวเขาแย่งหมด อืมกินข้าวกินกินกิน กิน ด่างอย่าแย่งน้องนะ อย่าแย่งน้องให้น้องกิน จักประซ่ากันจริง ย้ายลูกไปอยู่ตรงหน้าไอ้ดำเที่ยงร้องเจียวเจียวในรกนู่นน่ะ กล้าเข้าไปละ พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วแม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว แม่ไปแล้ว พอแล้วลูกพอ เลือดแต่ทุ่งเป้าจะไปห่วงเขาทำไม เลือดแต่ทุ่งเป้าไปห่วงเขาทำไม ไฟ